กลายเป็นประเด็นร้อนที่ต้องบอกเลยคุณผู้ชมคะว่าชาวเน็ตต่างก็จับตามองเป็นอย่างมากนะคะหลังจากที่ทางด้านของบอสณวัฒน์อิสระไกรศีลได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์นะคะเผยว่าเจ้าตัวเนี่ยโดนกามินนะคะอดีตแฟนสาวของหนุ่มแน็กชาลีฟ้องเรียกค่าเสียหายคุณผู้ชมคะโดยบอสณวัฒน์ก็บอกเลยนะคะว่าเจ้าตัวเนี่ยโดนกามินฟ้องนะคะเร็วๆนี้เนี่ยรู้สึกว่าหลังจากที่ไปเก็บตัวทางด้านของบอสณวัฒน์นะคะก็จะต้องไปขึ้นศาลถามว่ากังวลไหมบอสก็บอกไม่กังวลนะคะและมีการเรียกสูงไหมบอสณวัฒน์ก็บอกว่าเรียกสูงมากเยอะเลยนะคะเยอะมากเจ้าตัวก็บอกนะคะว่าผมเนี่ยก็รู้สึกว่าผมเกิดมาอยู่ในวงการบันเทิงนะคะจนแก่เนอะแล้วเราเนี่ยก็อุดหนุนเขานะคะและจ่ายเงินให้เขาไปเยอะมากบางไลฟ์เนี่ยก็หนึ่งล้านบาทนะคะถูกๆก็หกแสนแล้วเราเนี่ยก็พูดในลักษณะนะคะเหมือนเราเป็นผู้ใช้บริการเราก็ไม่ได้มีอะไรนะคะที่ไปกล่าวหาเขาคุณผู้ชมเพียงแต่ว่านะคะเขามีบริษัทตัวแทนรับงานก็คือบริษัทของแน็กชาลีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือผมจ่ายเงินนะคะให้ชาลีมิวสิกเขาก็บอกว่าไม่ได้จ่ายให้เขาเพราะฉะนั้นการที่ผมบอกว่าเขาได้นะคะคือผมพูดผิดพูดเท็จอะไรอย่างนี้ก็เป็นคดีหมิ่นประมาทนะคะก็มีหลายเรื่องบางคำพูดเนี่ยเขาก็เก็บไปเป็นคดีหมิ่นประมาทก็ขอบคุณคนไทยด้วยกันเองนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยมอบอำนาจให้กับทนายคนไทยนะคะเป็นคนฟ้องแล้วคนไทยก็เป็นคนฟ้องคนไทยด้วยกันเองคุณผู้ชมงานนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าโอ้โหทำเอาชาวเน็ตคุณผู้ชมต่างติดตามนะคะเป็นอย่างมากค่ะสำหรับเรื่องราวดังกล่าวที่เกิดขึ้นทีนี้นะคะเรามาที่ทางด้านฝั่งของโหรลักยิ้มกันบ้างคุณผู้ชมโดยก็มีชาวเน็ตนี่แหละนะคะได้เข้าไปคอมเมนต์ถามโหรลักยิ้มนะคะบอกว่าหมอครับคุณณวัฒน์นะคะกับกามินฟ้องกันใครจะชนะนะคะโดยทางด้านของโหรลักยิ้มเนี่ยก็ได้มีการออกมาเผยนะคะถึงดวงของบอสณวัฒน์และกามินอะยังไงเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของโหรลักยิ้มกันค่ะ
บอกครับคุณณวัฒน์กับกามินฟ้องกันใครจะชนะครับ คือที่พูดตรงนะผมอะไม่ค่อยอยากทายเพราะว่าผมไม่ค่อยโอเคทั้งคู่เนื่องจากว่าผมเชียร์น้องแน็กใช่ไหมแล้วตอนนั้นผมเคยบอกว่าเดี๋ยวน้องกามินเขาจะแสดงให้เห็นว่าจริงๆแล้ว ตัวเขาเนี่ยจะสามารถสร้างปัญหาอะไรหนึ่งสองสามสี่อะไรประมาณเนี้ยแล้วก็มีทัวร์มาว่าผมนะ อันที่สองก็คือเรื่องของคุณณวัฒน์คุณณวัฒน์เนี่ยว่าคุณอาผมไม่ชอบเพราะว่าว่าคุณอาผมนะครับแทงมั่วๆไปว่าเสมอแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าแล้วแต่ชื่อแล้วแต่ชอบเลยแล้วกันเวลามันเกิดอคติเนี่ยผมไม่อยากดูเพราะว่าพอดูไปแล้วเนี่ยนะครับมันจะทำให้เกิดความเบี่ยงความเอียงในการทำนายมันอ่านแล้วมันจะเคลื่อนนะครับส่วนมากเขาก็จะไม่นิยมทายกันนะครับผมอารมณ์เดียวกับที่เวลามีคนถามเรื่องแมนยูลิเวอร์พูลครับถามกี่ทีผมก็ให้แมนยูชนะแล้วก็ให้ลิเวอร์พูลแพ้ครับคนถามว่าผมทายผมบอกไม่ได้ทายผมแช่ง เดี๋ยวคลิปหน้ามาพูดถึงงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมนะครับเพราะว่าผมลืมเนื่องจากว่าผมคิดว่าเดือนนี้มันมีครบสามสิบเอ็ดวันลืมไปมีที่แปดวันนะครับผมทีนี้มีปฏิทินโหรมาแจกนะครับผม สามเล่มนะครับผมก็ร่วมสนุกง่ายๆนะครับหนึ่งก็ต้องเป็นผู้ติดตามนะข้อสองคุณก็พิมพ์มาแล้วกันว่าคุณเชียร์ใครสองท่านเนี่ยแล้วก็พิมพ์ชื่อเล่นแล้วก็ตำบลที่คุณอยู่ณปัจจุบันครับสุดท้ายก็อย่าลืมศึกษาธรรมะแล้วก็เป็นคนดีในทุกๆวันครับผม
ซึ่งคุณผู้ชมต้องบอกนะคะว่าก็ทำเอาชาวเน็ตแหละเมื่อได้ยินแบบนี้นะคะแห่เข้ามาคอมเมนต์กันมากมายบางคนก็มีการคอมเมนต์นะคะที่แตกต่างกันออกไปบอกนะคะว่าเชียร์คุณณวัฒน์ค่ะเพราะว่าเขาก็เอ็นดูชาลีเหมือนเราๆนะคะเรื่องอื่นไม่สนค่ะชาวเน็ตรายอื่นๆก็เข้ามาตอบกลับนะคะว่าบวกหนึ่งค่ะบางก็บอกนะคะว่ากามินค่ะความจริงชนะทุกอย่างค่ะนะคะซึ่งก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้แหละคุณผู้ชมคะยังมีอีกหลายต่อหลายคอมเมนต์นะคะจากชาวเน็ตที่ก็ต่างพากันเข้ามาคอมเมนต์ค่ะแสดงความคิดเห็นนะคะที่แตกต่างกันออกไปคุณผู้ชมซึ่งเรื่องดังกล่าวที่เกิดขึ้นนี้นะคะก็ต้องมารอติดตามกันต่อไปแหละคุณผู้ชมค่ะว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะคะโดยหากย้อนไปก่อนหน้านั้นคุณผู้ชมสมัยที่ยังร่วมงานกันค่ะทางด้านของบอสณวัฒน์นะคะก็ได้มีการจ้างกามินนะคะกับแน็กชาลีไปไลฟ์สดนะคะขายสินค้าค่าตัวประมาณหนึ่งล้านบาทต่อครั้งนะคะมีไลฟ์หนึ่งเนี่ยทำยอดขายได้สูงถึงเจ็ดล้านนะคะ สองแสนหนึ่งร้อยสิบสอง บาทภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่เกิดกระแสดราม่าแน็กชาลีนะคะกามินทางด้านของบอสณวัฒน์เนี่ยก็ออกมาโพสต์ถึงกามินต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นผมจ่ายเงินให้กามินไลฟ์นะคะครั้งละหนึ่งล้านควรสำนึกบ้างนะคะถ้าไม่มีคนไทยยังไงก็ไม่ดังและมีเงินนะคะและเชิญมามอบรางวัลบนเวทีมิสแกรนด์นะคะให้ทั้งโปรโมทให้ทั้งเงินจ้างไม่รู้กี่ครั้งนะคะทำงานในเมืองไทยเสียภาษีหรือเปล่าไม่รู้อันนี้คือคอมเมนต์นะคะที่บอสเนี่ยเพิ่งเติมลงไปค่ะจากนั้นนะคะกามินเนี่ยก็ออกมาแถลงข่าวค่ะคุณผู้ชมว่าเธอเองนะคะแทบจะไม่ทราบในเรื่องค่าจ้างเพราะบริษัทนะคะเป็นคนจัดการเธอได้รับค่าตอบแทนนะคะทุกวันที่หนึ่งของทุกเดือนและพอใจพร้อมขอบคุณมากๆหลังจากนั้นทางด้านของบอสณวัฒน์นะคะได้มีการโพสต์อีกครั้งว่ารำคาญกามินนะคะอีกทั้งนะคะไลฟ์สดโชว์หลักฐานเป็นสลิปการโอนเงินค่ะจากบริษัทมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชนนะคะไปยังบริษัทชาลีมิวสิกจำกัดเป็นจำนวนเงิน หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นสองพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่บาทเก้าสิบห้าสตางค์ค่ะโดยระบุว่าเป็นสลิปนะคะการจ้างงานวันที่สิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซึ่งเป็นการจ้างงานคู่กันและมีโพสต์อีกครั้งนะคะเกี่ยวกับประเด็นตม.ไว้ว่าตำรวจตม.นะคะกามินมาเที่ยวนี้ถ้าไม่มี work permit แล้วออกงานจับได้ไหมนะคะเป็นนักท่องเที่ยวห้ามทำงานนะสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมคะเรื่องนี้นะคะจะจบลงยังไงคุณผู้ชมจะเป็นยังไงต่อไปนะคะอันนี้เนี่ยก็ต้องมารอติดตามกันต่อไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ